ก็ดูช่องพี่นี่แหละ
E aqui é só pentada.
สี่สามสอง
มาเดี๋ยววันนี้เราก็ไป dyno อีกครั้ง วันที่สามแล้ว มาสามวันแล้ว dyno สามวันเลย ก็มีจูนคันเขียวเพิ่มนะเพราะว่าแก้ท่อมาแล้ว เอาจริงจังเลยคันเขียวเนี่ยนะครับ เอาจริงจังเลย แล้วก็เดี๋ยวมีลูกค้ามาอีก เขาบอกวันนี้มีสองสามคันมาจูน แต่ไม่รู้ step อะไรนะไม่ได้รถทำที่เราก็
มาไกลด้วยนะ
ไม่รู้เหมือนกันมาไกลไหม
เค แอล ป่ะพี่ ใช่ไหม
เออมันอยู่อะไรนะสองร้อยกิโล
สองร้อย
สองร้อยกิโลขี่มอเตอร์ไซค์มาจูน ก็เดี๋ยวไปดูนะครับบรรยากาศก็ที่เดิมเนาะ dyno เป็นที่เดิม dyno เจ็ตเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูนะครับว่า ถ้าเราจูนรถที่นี่ที่เขาทำทำกันเองแล้วมันจะเป็นไงเฮ้ยเขามาสองคนด้วยนะคันนั้นอะ
ใช่
อ่าตรงนี้
น้อง
Boleh dah potongan dah.
คันนี้
คันนี้เป็นรถลูกค้าที่ขับมาสองร้อยกิโลครับเขาบอกว่าเขาทะลวงแคทมา
เม็ดสิบเก้า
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 แปดเม็ด
แปดเม็ด
อ่ะก็คือชามเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเม็ดสิบเก้ามาแปดเม็ดก็คือเม็ด
อันนั้นชามก็ทำอะไรทำหกสาม
ทำมาแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อเป็นชามแต่งโอเคมีชามเม็ดแต่งมีทะลวงแคท มีไส้กรองแต่ง ซื้อจากร้านสายันเรซซิ่ง ก็เดี๋ยวมาลองปั่นรถ ตอนนี้ก่อนก่อนจูนก่อนว่าได้กี่แรงม้าครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกที น้ำมันอะไรครับ
Minyak apa bang?
Minyak biasa lah, minyak sembilan lima. Ni tujuh.
Sembilan lima.
Ha.
Sembilan tujuh eh? Kau tujuh lah. Tujuh lah.
Dah tujuh. Adalah sekali-sekali ni.
Sekarang
Sembilan lima. Ni tadi top up sembilan tujuh.
อ๋อตอนตอน
ตอนนี้เก้าเจ็ดพี่
แล้วเขาจะใช้น้ำมันอะไรอ่ะ
เออพอใช้เก้าห้าเก้าเจ็ด
ผมจะได้จูนเผื่อไว้ หรือว่าเผื่อสองน้ำมันเลย
อ๋อ
Biasa je tu.
ก็อันนี้เป็นน้ำมันเก้าสิบเจ็ดด้วยแล้วก็ท่อที่เขาทำมาแทบไม่ต่างกับท่อเดิมเลย คือก็ยังอั้นอยู่ นะมันก็จูนแต่มันก็ยกทางกราฟแหละ นะครับแต่มันไม่ได้ไม่ได้ขึ้นแบบหวือหวามาก นะมันก็ได้อะก็ได้อยู่ลองดูกราฟครับเดี๋ยวให้ดู มันไปขึ้นแค่ขยัก ไอ้ก่อนจูนเนี่ยเห็นไหมขยักนั้นน่ะนี่เป็นตัว M อ่ะ อ่ามันเป็นช่วงตวัดเฉยๆครับสีเขียวคือหลังจูนไปครับเดี๋ยวเราลองจูนถมหนาๆเลยอีกไฟล์หนึ่งครับว่ารถมันจะก้าวยาวกว่านี้ไหมถ้าก้าวไม่ยาวเราก็จะต้องใช้ไฟล์ เมื่อกี้นะครับลองดูอีกไฟล์หนึ่ง ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นละ บอสบอกว่ากี่คัน คันสองคัน นู่นดูนู่น
Oh my God!
เพียบ เต็มไปหมดเลยครับทีนี้ว้าวุ่นแล้ว นี่ดูสไตล์การแต่ง วี ตึงๆทั้งนั้น สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า นี่แหละ แน่นๆเลย เอาไงอ่ะ จะมืดแล้วด้วยหมดเวลาทำงานแล้วเนี่ย สบายแหละ
บนไดโน่มีอีกหนึ่ง
ไดโน่หนึ่ง
ข้างล่างมีอีกสาม
สามไม่เท่าสี่ดิอีกคันนึง
ก็มีสีเขียวอีกคันนึง
ไปเติมของอยู่ห้าคัน ตายแล้ว
อันนี้มีท่อ
มีท่อแต่ก็คอเดิม
Kita I D sebenarnya.
มันคอเดิมอยู่ดีครับ เนี่ยคือปัญหา จริงถ้าเอาท่อแพ้ผ่าเรามาที่นี่ได้นี่ สบายเลย นี่คันนี้รถ พี่เขาที่เราทำเสร็จไปแล้วเมื่อวาน ที่บอกช่วงล่างไม่เอาอะช่วงล่างไม่ไหว เมื่อวานเราจบกี่ตัวนะหลังจูนนะยี่สิบเก้า stage หนึ่งเราอะ รอเอรอยเอฟอร์เอยังไม่มาเลย อ้าว ลองเปิดกราฟเทียบหน่อยดิ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็ขึ้นมาหนึ่งตัว เปิดแรงๆเลยนะครับแต่ในนี้มันร้อนมากครับคือซ้ำตอนร้อนเนี่ยเส้นตรงกลางกับตรงท้ายเนี่ยต่างเยอะนะ แต่ว่า แล้วดูชุดข้างครับมันจะเป็นแบบสองมุมเห็นไหมมันจะไม่ได้ตรงอ่ะกราฟมันจะหัก แล้วเปิดแรงปั๊บแล้วพอองศาสองปุ๊บรอบมันจะตก นะครับไม่เป็นประมาณนี้ประมาณนี้ครับยังไงดีขึ้นแน่นอนเพราะตอนแรกน้ำมันบางมากเลยนะพี่ต้องบอกเขา ตอนแรกน้ำมันเขาบางมากรถเขาขี่ไม่มีเนื้อ
อืม
แต่หนึ่งตัวในเนี้ยที่เขาไปขี่ลงพื้นต่างเยอะแน่นอนเพราะว่ารถมีเนื้อขึ้นเยอะ เอฟ สิบสี่ กว่าตอนแรกดีไม่พัง
จบไปอีกหนึ่ง
ใช่จบไปอีกหนึ่งแล้วเหลืออีกเท่าไหร่
ใช่ครับ
ปาดเหงื่อเลย
เหงื่อแตกแล้วเหรอ
ร้อนจัด ไม่ไหว ร้อนมาก
เปิดไมค์ยัง
Eh, Farah, uh, Farah,
อ่ะโอเค เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอ่ะ
หนีกลับบ้านแล้วนะ
ทำไมครับ
ดูดิ
Susun dulu eh, sila susun. Iman, sila susun. <laughs> Jay,
Aku nampak dia, apa tak balik?
motor sekali eh, motor sekali eh.
Thank you.
I bring all my team to support you.
Oh, okay. Thank you.
For those,
Your bike okay?
so far okay, very good, very fast response.
Suspension no.
Ah, uh, cuma only the suspension only,
Mm. Mm.
they can the beveling. But one to five fifty, easily smooth, very fast.
Very fast.
Ah, uh, very good.
<laughs>
Appreciate that, appreciate that.
Happy
Happy. Good. Jay Vtec Shop.
Thank you, thank you.
แต่ตอนเนี้ย มาอีกแล้วนะ
แต่ตอนนี้จะหนีกลับบ้านแล้วนะ โทรหาบอสเลย โทรหาบอสเลย บอสแกล้งแล้วเนี่ย
อ่า
อะไรก็ไม่รู้ พี่กุ๊กพาไปดูหน่อยอะพาไปดูหน่อย เอาคันอื่นไปก่อนเลยไหมระหว่างรอ อันนี้คือคันที่สองครับ คือรถเดิมแบบ standard ทุกอย่างนะแล้วก็มีทำท่อทะลวง cat มานิดหน่อยเป็นท่อเดิมก็ไม่ได้ถึงกับผ่าไม่ได้สร้างห้องใหม่อะไรนะครับพอถามว่าดีไหมมันก็ดีกว่าเดิมรถเดิมๆมาสองตัวพอเราตั้งมาตรฐานที่เนี่ยรถเดิมคือยี่สิบสี่ม้าตอนนี้เราจูนจบเนี่ย ยี่สิบหกจุดหกเก้า แรงม้าตอนแรกเนี่ยมัน ยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า นะครับ ก่อนก่อนจูนเนี่ยสีน้ำเงินเห็นไหมพอเราจูนปุ๊บมันก็ทับทั้งย่านเลยเพราะอะไรเพราะว่าตอนแรกพอทำท่อมาปุ๊บน้ำมันบางมาก เอ เอฟ สิบสี่ เลยนะพอเราจูน เอ เอฟ ปกติปุ๊บ ม้ามันก็ขึ้นไหมมันก็ขึ้นเพราะมันขึ้นทั้งเส้นเห็นไหมครับแล้วมันก็ได้ยาวเราเปิดรอบเพิ่มเนาะแต่ว่า แรงม้าบนนี้อาจจะขึ้นแค่ ศูนย์จุดห้า แรงม้าคือมองไม่เยอะแต่ถ้ามองกราฟโดยรวมเนี่ยคือต่างตั้งแต่เปิดเลยเห็นไหม ต่างตั้งแต่เปิดกลางท้ายลึกกว่าเดิมแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ชามมันเป็นชามเดิมจริงเนี่ยถ้ามีชามอ่ะดีเลยเหมือนคันเมื่อกี้เนาะยี่สิบเจ็ดม้ากว่านะครับก็ทำเหมือนกันแต่ว่ามีชามคันนั้นคันนี้ไม่มีชามก็ยี่สิบหกแรงม้าก็ถือว่าโอเคแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะจูนไปต่อได้เพราะว่า ท่ออ่ะมันหมดแค่นี้แหละ อ่ะเดี๋ยวนี้เราอยู่กันจนเสร็จ คันนี้จูนเห็นผลแน่นอนเพราะอะไรรู้ปะ แรงมาน้อยกว่าคันอื่นแล้วก็ท่อที่ใส่อ่ะ น้ำมันบางมาก เอ เอฟ สิบเจ็ดอ่ะ ดีลูกไม่ละลาย จริง อันนี้สำคัญนะ บางคนอ่ะเปลี่ยนท่อแต่คือไม่ได้ใช้ performance รถหมายความว่าขี่ปกติก็เลยไม่รู้สึกแต่ลองแช่ยาวๆเนี่ยเสร็จเลยนะอาการเนี้ยเสร็จแน่นอน
นี่ขนาดน้ำมันเก้าเจ็ดเลย
เก้าสิบเจ็ดแล้วนะเก้าสิบเจ็ดยังบางเลยนะ
ไม่มองแล้วอ่ะ
งานเมื่อวานอ่ะ
ตายใช่
ขอเทียบงานเมื่อวานดูดิ
แต่มันเจาะ เจาะไม่เข้า
ฮะ
เจาะไม่เข้าเลย หรือไม่แน่อาจจะเจาะเข้าแหละเดี๋ยวเราไปเอาแก๊สออก อันนี้คือยกสุดแล้วเหรอ
สุดแล้ว
ต้องส่งหัวฉีดเจาะมา
ฮะ
ต้องส่งหัวฉีดเจาะมาใหม่
ไม่แก้ง่ายๆเลย เติมเก้าสิบเจ็ด
บางไปเหรอ พูดพูดถึงสองคันนู้นมาด้วยเลย
อยู่ไดโน่วันนี้มาหกชั่วโมง ห้าคันปะ
หก
พี่ขอบคุณครับพี่พี่เดี๋ยวครับ <laughs> บาง เดี๋ยว อ่า ห้าคันหกชั่วโมงได้วันนี้ ก็ ไป test ครับพรุ่งนี้เขามีทริปใหญ่ ผมก็ไม่รู้มาก่อน ก็เดี๋ยวลองดูครับนี่คันนี้รถบอส อ่าอ่า รู้เรื่องพรุ่งนี้รู้เรื่อง